โดยสำนักเขตและ ศูนย์บริการสาธารณสุขสำนักอนามัยได้มาดำเนินการควบคุมโรคไข้เลือดออกและกำจัดยุงรอบๆบริเวณบ้านของท่านทำให้สามารถเข้าไปดำเนินการในบ้านท่านได้ คนภายในบ้านป่วยเป็นโรคไข้เลือดออก
สวัสดีนะครับท่านคุณครูและนักเรียนและท่านผู้ปกครอง กับผมนายพรนันท์สุพรรณเภสัชผู้จัดการโรงเรียนถนอมพิศวิทยา ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเขตที่กรุณามาเป็นประธานในกิจกรรมการป้องกันยุงลาย และก็ขออนุญาตนำนักเรียนนะครับรายงานเกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับกิจกรรม ปัจจุบันประเทศไทยยังคงเผชิญกับสถานการณ์ของโรคติดเชื้อที่มี แมลงเป็นพาหนะก็คือยุงลายเนี่ยนะครับซึ่งเป็นปัญหาสำคัญทางการแพทย์ที่มีทั้งยุง ทั้งแมลงวันแมลงสาบเป็นพาหนะนำ โรคอันตรายหลายชนิดมาสู่คน
ถือเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ได้มีโอกาสมาโรงเรียนถนอมพิศแห่งนี้นะคะแล้วก็ได้เห็นความร่วมมือของเด็กๆนะคะแล้วก็ของผู้ปกครองในการที่จะร่วมกันในการรณรงค์ป้องกันไข้เลือดออกให้กับเด็กๆนะคะเพราะว่ายุงลายนั้นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากที่โรงเรียนนะคะโรงเรียนยุงลายเกิดได้ในทุกๆที่นะคะที่มีน้ำขังเพราะฉะนั้นการรณรงค์ครั้งนี้ถือเป็นการสร้างความตระหนักนะคะอย่างน้อยๆก็สร้างความตระหนักให้กับเด็กๆในการมีส่วนร่วมหาก
ขอทำสักนิดขอทำสักนิดทำไมต้องล้างมือ อยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับขยับเข้ามาเลยจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงถ้าเราไม่ล้างมือ จะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูกวิธี ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ที่สี่ต้องเอานิ้วมือที่ฝ่ามือ เท้าเท้าเท้าที่เท้าเป็นหัวนิ้วหัวแม่มือ ล้างมือบ่อยๆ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 
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
พบกับการแสดงนิทานพื้นบ้าน
ในนิทานเรื่องวันยุงลายค่ะ
ขอเสียงตบมือผู้แสดงทั้งชุดครับ
ณเมืองแห่งหนึ่ง เมืองนี้เป็นเมืองที่มีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านมักจะชอบปลูกต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับให้สวยงาม แต่เมื่อฝนตกลงมา ชาวบ้านไม่เคยคิดที่จะดูแลจานรองกระถางต้นไม้แจกันดอกไม้หรือต้นไม้ต่างๆโดยไม่สนใจเลยว่าเจ้าสิ่งเหล่านี้นี่แหละจะเป็นแหล่งเพาะเพาะพันธุ์ยุงที่ดีนั่นเอง ยุงลายเนี่ยแหละจะนำพาหะนำเชื้อโรคไข้เลือดออกที่จะมาพรากชีวิตของผู้คนในเมืองนี้ให้ล้มตายไปนั่นเองณหมู่บ้านตะวันรุ่งเขตวังทองหลางของเรา มีแม่มดคนหนึ่ง และเจ้าลูกสมุนทั้งหลายอาศัยอยู่ร่วมกัน
ข้ามีความสุขใจเหลือเกิน ที่ทำลายผู้คนในเมืองนี้ หมู่บ้านตะวันรุ่ง พวกนี้มันต้องตายด้วยไข้เลือดออก
เจ้านาย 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 เจ้านาย
เจ้าเจ้าเจ้า ว่ายังไงสมุนของข้า
เออ
ลูกน้องของข้า
เออ เออ อะไรนะ เมื่อกี้ก็จำได้อยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันอ่ะรู้แล้วข้าน่ะได้ข่าวใหญ่มานะเจ้านาย มีคนน่ะมาสร้างหมู่บ้าน สร้างโรงเรียน แต่ไม่รู้หรอกว่าชื่ออะไร
แต่เอ๊ะปักชื่อที่เสื้อว่าอะไรนะ
เออ เดี๋ยวก่อนมองให้ชัดๆก่อน อ๋อ ถนอมพิศไงล่ะ ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วจำได้แล้วถนอมพิศ
แล้ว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  ข้ารู้แล้ว ข้ารู้แล้ว ข้าจะต้องนำข่าวของข้านี่ไปบอกกับลูกน้อง ลายเพื่อนรักของข้า
ไปกันเถอะเราไปกันเถอะไปกันเถอะตามเจ้านายไปดีกว่า ภายในหมู่บ้านตะวันรุ่ง ชาวบ้านทุกคน อยู่กินกันอย่างมีความสุข ไม่เคยคิดระแวงเลยว่าจะมีภัยมาถึงตัวเอง วันนี้ก็จัดงานเลี้ยงฉลองทิ้งขยะเปลือกผลไม้แก้วน้ำขวดน้ำโอ่งน้ำโอ่งน้ำใช้แล้วก็ไม่ยอมปิดฝาด้วย พอฝนตกลงมาน้ำก็ขังตามภาชนะเต็มไปหมดเลยชาวบ้านก็ไม่สนใจเลย ว่า หมู่บ้านของเราจะเป็นยังไง มาทุกคนเรามาเล่นกันดีกว่าสนุกจังเลยสนุกจังเลยสนุกจังเลย ฮะ ดูสิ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 อุ้ยคนเต็มไปหมดเลยฝาก็ไม่ปิดด้วยดีใจจังเลยเป็นที่วางไข่ของเราจริงๆด้วย ถึงเวลาแล้วนะ ที่ข้าจะต้องทำหน้าที่เนี่ยแพร่พันธุ์ยุงลายเพื่อที่จะดำรงเผ่าพันธุ์ของเราต่อไปไปพวกเราวางไข่กันเถอะ
เอาละ อาจะช่วยเจ้าแก้คาถา ให้ไข่ของเจ้านี้มีพลังนะ โอ้ มะลุกกุ๊กกุ๋ย กุ๊กกุ๋ย ขอให้ไข่ของเจ้ายุงลายเพื่อนรักของข้า อย่าให้ใครมาทำลายได้เลยโอ้
ไม่นานต่อมา ไข่ที่ลูกสมุนได้วางไว้ ก็มีมากมายไปหมดเลย ไข่ของยุงลาย เยอะแยะไปหมดเลย ต่อมาก็กลายเป็นตัวโม่ง กลายเป็นลูกน้ำตัวโม่ง โอ้ สนุกจังเลย อ่า อ่า ฉันได้ออกมาเที่ยวโลกภายนอกแล้วฉันจะได้กลายเป็นยุงแล้ว แล้วในที่สุด ตัวฉันก็กลายเป็นยุงลายตัวใหญ่ ที่คอยมากัดกินชาวบ้าน ฉันก็จะได้อิ่มท้องได้เลือดจากชาวบ้านอร่อยเหลือเกิน ชาวบ้านก็จะได้รับเชื้อยุงลาย ไม่ว่าผู้ใหญ่หรือเด็กต้องได้รับเชื้อหมดทุกคน
โอ๊ย โอ๊ยลูกฉันเป็นอะไรเนี่ย โอ๊ย ทำไมมีไข้สูงจังเลยอะ กินยาอะไรจะหายไหมเนี่ย ไปไป พวกเรา พากันไปหาหมอกันเถอะดูสิตุ่มเต็มไปหมดไข้ก็สูงด้วย
หลายวันต่อมา ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านรีบพาลูกๆไปหาหมอที่โรงพยาบาลเพื่อให้หมอตรวจอาการว่าลูกของพวกเขาเนี่ยเป็นอะไรกัน
ลูกของคุณเป็นโรคไข้เลือดออกต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาล ต่อมาอาการดีขึ้นจนหายปกติ ผู้ใหญ่บ้านช่วยกันหาต้นเหตุว่าอะไรทำให้ผู้คนในหมู่บ้านป่วยแบบนี้ และแล้วก็พบกับแหล่งน้ำขังมีลูกน้ำและยุงลายเต็มไปหมด
ณหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้าน ต่างมาชุมนุมกัน และช่วยกันที่จะกำจัดลูกน้ำของยุงลายนั่นเอง มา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 พวกเราทุกคนมาเร็วๆมาเร็วๆหยิบหยิบถังน้ำหยิบของหยิบอุปกรณ์ปิดฝาเลย
เร็วเร็วเร็วช่วยกันช่วยกัน
หาฝาปิดหาฝาปิดให้หมดเลยเร็วๆช่วยกันทุกคนเลยเร็วๆเร็วๆเร็วๆมันจะได้ไม่ประกาศลูกหลานแล้วอีกเร็วๆทุกคนช่วยกันช่วยกันมีตรงไหนอีกเร็วๆช่วยกันหาเลยตรงไหนเป็นแหล่งน้ำปิดเลยปิดเลย
ทำการให้หมดเลย เออ
อ่าเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วเร็วๆช่วยกันทุกคนเลยลูกหลานเราจะได้ไม่เจ็บป่วย
เรียบร้อยนะ เรียบร้อยยังฝั่งโน้นเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย ตรงนู้นไม่ยังตรงนั้นยัง
ดูตรงโน้นที่น่ะ
อ่าเก็บเก็บเก็บปิดปิดให้หมดเลยนะปิดให้หมดเลยนะทุกทุกคน
อย่าให้มีน้ำขังเลยนะ
โอเเคโอเค ชาวบ้านนำทรายอเบกใส่ไม่ให้ไข่ของยุงเป็นลูกน้ำวางภาชนะทุกชนิดเปลือกผลไม้ที่มีน้ำท่วมขังและก็ช่วยกันถ่ายเทน้ำเปลี่ยนน้ำในแจกันทุกวันศุกร์ จนเจ้ายุงลายไม่สามารถมาไข่ได้อีก และไม่มียุงลายเหลืออีกเลย ชาวบ้านต่างดีใจ ที่หมู่บ้านของเราไม่มียุงลายและเราก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดไป ดีใจจังเลยไม่มียุงลายแล้ว ดีใจจังเลยไม่ไม่มียุงมากัดเราแล้ว
ไอโย
ลูกเราก็จะไม่มียุงมากัดอีกแล้วเนาะ
ต่อไปนี้เราไม่เป็นไข้เลือดออกแล้ว
ด้วยความรักและความหวังดีจากโครงการป้องกันยุงลายค่ะขอบพระคุณค่ะ
มาละเว้ยมาละวามาละเว้ยมาละวาสาธารณสุขเข้ามา สาธารณสุขเข้ามาให้ชาวประชาทุกคนช่วยกัน ยุงลายครับท่านทำไมป้องกันจะเป็นพิษภัยยุงลายครับท่านทำไมป้องกันจะเป็นพิษภัยขอบอกพี่น้องชาวไทยช่วยกันทั้งหญิงทั้งชายกำจัดยุงลายอย่าให้แพร่พันธุ์ในตุ่มในถังถ้ามีน้ำขังก็ให้ป้องกันในตุ่มในถังถ้ามีน้ำขังก็ให้ป้องกันเปลี่ยนถ่ายทุกๆเจ็ดวันปิดฝาให้ดีครับท่านจะได้ป้องกันแพร่พันธุ์ยุงลายเป็นไข้ไปหาหมออย่ามัวรอทำไมสนใจเป็นไข้ไปหาหมออย่ามัวรีรอทำไมสนใจถ้าหากท่านช้าไป ถ้าหากท่านช้าไปท่านจะเสียใจเพราะช่วยไม่ทันเหนือใต้อีสานออกตกกลางนั้นทุกบ้านอย่ารอเหนือใต้อีสานออกตกกลางนั้นทุกบ้านอย่ารอปรึกษาอสมปรึกษาอสมรณรงค์บอก ต่อป้องกันยุงลาย มาละเว้ยมาละวามาละเว้ยมาละวาสาธารณสุขเข้ามาสาธารณสุขเข้ามาให้ชาวประชาทุกคนช่วยกัน มาละเว้ยมาละวามาละเว้ยมาละวาสาธารณสุขเข้ามาสาธารณสุขเข้ามาให้ชาวประชาทุกคนช่วยกัน เป็นไข้ไปหาหมออย่ามัวรีรอทำไมสนใจเป็นไข้ไปหาหมออย่ามัวรีรอทำไมสนใจถ้าหากท่านช้าไปถ้าหากท่านช้าไปท่านจะเสียใจเพราะช่วยไม่ทันเหนือใต้อีสานออกตกกลางนั้นทุกบ้านอย่ารอเหนือใต้อีสานออกตกกลางนั้นทุกบ้านอย่ารอปรึกษาอสมปรึกษาอสมรณรงค์บอกต่อป้องกันยุงลายมาละเว้ยมาละวามาละเว้ยมาละวาสาธารณสุขเข้ามาสาธารณสุขเข้ามาให้ชาวประชาทุกคนช่วยกัน มาละเว้ยมาละวาสาธารณสุขเข้ามาสาธารณสุขเข้ามาให้ชาวประชาทุกคนช่วยกัน
ชอบยุง ไม่กังวลว่าฝนจะลงเมื่อไหร่ ให้หญิงสาวๆนั้นก็ห้ามเคยที่ไหน ถ้าฉันลงไปไม่เหลือแรงเลยแบบนี้ ยุงวุ่นวายถ้าฉันไว้ลายให้พวกยุงลายไม่มี หากใจเองร้อนฉันคงได้นอนสุขี โลกใบไม่มีชีวิตฉันคงสุขใจ โดนยุงกัดก็จะเห็นชัดเจนให้เป็นตุ่มตุ่มตุ่มผู้พอง ปูดเป็นน้องต้องทำลายยุงให้สิ้นซาก ความกะละมังทั้งถ้วยชามให้โถ ทุกๆไป ยุงจะไม่ลงไปวางไข่ให้สะอาดช่วยเก็บความรักษา ของที่มีน้ำล้นท่วมนองมองไป ก็เหมือนว่า โลกจะดูสดใสเมื่อไม่ไม่มียุง มารบกวน กับยุงวุ่นวายถ้าจะไว้ไว้พวกยุงลายไม่มี หากใจเองร้อนฉันคงได้นอนสุขีโลกใบไม่มีชีวิตฉันคงสุขใจ โดนยุงกัดก็จะเห็นชัดเจนให้เป็นตุ่มตุ่มตุ่มผู้พอง ปูดเป็นน้องต้องทำลายยุงให้สิ้นซาก ความกะละมังทั้งถ้วยชามให้โถ ทุกๆไป ยุงจะไม่ลงไปวางไข่ให้สะอาดช่วยเก็บความรักษา ของที่มีน้ำล้นท่วมนองมองไป ก็เหมือนว่า โลกจะดูสดใสเมื่อไม่ไม่มียุง มารบกวนโอ้ โดนยุงกัดก็จะเห็นชัดเจนให้เป็นตุ่ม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 พุพอง ปูดเป็นน้องต้องทำลายยุงให้สิ้นซาก ความกะละมังทั้งถ้วยชามให้โถ ทุกๆไป ยุงจะไม่ลงไปวางไข่ให้สะอาดช่วยเก็บความรักษา ของที่มีน้ำล้นท่วมนองมองไป ก็เหมือนว่า โลกจะดูสดใสเมื่อไม่ไม่มียุง มารบกวนโอ้ โดนยุงกัดก็จะเห็นชัดเจนเป็นตุ่มตุ่มตุ่มพุพอง น้องต้องทำลายยุงให้สิ้นซาก ความกะละมังน้ำถ้วยชามให้โถ ทุกๆไป ยุงจะไม่ลงไปวางไข่ให้สะอาดเธอเก็บกวาดรักษา ของที่มีน้ำล้นท่วมมองไป ก็เหมือนว่า โลกจะดูสดใสเหมือนไม่มียุง รบกวนโอ้โห ไปกันค่ะสอนน้ำยาเลยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ